เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ออกมาอัปเดตความพร้อมของทุกทีมก่อนลงสนามพบกับวัตฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ โดยสองผู้เล่นหลักอย่างลุยส์เตเลมองและริคาโดเปเรรายังไม่พร้อมมีส่วนร่วมในเกมนี้ เลสเตอร์เพิ่งลงสนามในเกมยุโรปกับลิเกียวอร์ซอและจากชัยชนะในบ้านทำให้จิ้งจอกสยามขยับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนัดสุดท้ายจะออกไปเยือนนาโปลีชัยชนะทำให้การันตีการเป็นแชมป์กลุ่มและได้เข้าไปยืนรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เราเล่นกันเป็นทีมเสมอ เราขาดผู้เล่นคุณภาพอย่างยูริเตเลมอง ความแม่นยำในการจ่ายบอลของเขา ความรอบรู้ในเกม สำหรับเรามันเป็นเรื่องของการกลับไปเล่นฟุตบอลของเรา รูปแบบเกมของเรา เราทำแบบนั้นได้เมื่อเกมล่าสุดในหลายๆด้าน เราจำเป็นต้องเล่นแบบนั้นต่อไป และมีผู้เล่นที่ดีอีกหลายคน และเป็นโอกาสที่พวกเราจะได้เล่น เราได้เห็นคีแนนเดียวเบอรี่ฮอลได้ลงสนามเขาได้สั่งสมประสบการณ์และโชว์ฟอร์มในเกมยุโรป จอห์นนี่ อีแวน น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเกมนี้ เขารู้สึกว่ามีอาการบาดเจ็บเป็นครั้งคราวในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา และรู้สึกอีกครั้งในช่วงวอร์มอัพล่าสุด สิ่งสุดท้ายที่ผมต้องการคือ นักเตะได้รับบาดเจ็บ ส่วนดานิเอล อามาตีที่ได้ลงสนามในเกมที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขามีทั้งความเร็วและผ่านบอลได้ ร็อดเจอร์กล่าวเสริม วิลเฟรด เอดิดี้กองกลางเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าช่วงหลังจากนี้จะเป็นโอกาสดีที่เลสเตอร์จะเก็บแต้มต่อเนื่องพร้อมขยับอันดับในลีกเพื่อลุ้นพื้นที่ยุโรป ปัจจุบันเลสเตอร์รั้งอันดับ สิบสอง ของตารางพรีเมียร์ลีกและไม่ชนะใครในลีกมา สาม เกมติดต่อกันนับตั้งแต่บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อปลายเดือนตุลา อันดับตอนนี้เราไม่ดีเท่าไหร่ดังนั้นช่วงต่อจากนี้จึงสำคัญมากสำหรับพวกเรานี่คือโอกาสดีที่จะไต่อันดับขึ้นไป เราเคยแสดงให้เห็นแล้วว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหนตอนที่เรากำลังติดลมและหากเราเล่นแบบนั้นในลีกได้เรื่อยๆอันดับเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่างที่ผมเคยบอกไปเราทุกคนรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างและเรามีเป้าหมายที่จะมุ่งสู่หัวตารางเหมือนกันเรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ยาก แต่มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสร้างความมั่นใจและเก็บแต้มให้ได้ต่อเนื่อง พวกเขาได้ผลการแข่งขันที่ดีมากในเกมล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมคิดว่าพวกเขาคงกำลังมั่นใจแต่เราได้เล่นต่อหน้าแฟนๆดังนั้นเรามั่นใจว่าเราจะชนะได้ดาวเตะชาวไนจีเรียกล่าวปิดท้าย เจมส์ แมดดิสันมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้เผยเคล็ดลับหลังทำประตูสุดสวยด้วยซ้ายให้ทีมขึ้นนำลิเกียวอร์ซอ สองศูนย์ ก่อนจบเกมด้วยการที่เลสเตอร์อัดพุ่มมาเยือนไป สามหนึ่ง ขึ้นนำจ่าฝูงยูโรปาลีกกลุ่ม ซี ในตอนนี้ ผมชอบทำประตูด้วยเท้าซ้ายเสมอ เพราะเมื่อตอนที่ผมเป็นเด็ก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเล่นฟุตบอลกับพ่อในสวนสาธารณะ พ่อผมจะนับเป็นสองประตูถ้าผมยิงด้วยเท้าซ้าย ผมฝึกยิงด้วยเท้าซ้ายเสมอและผมก็รู้สึกสบายมากๆเวลายิงด้วยเท้าซ้าย มันเป็นเกมยุโรปที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา มันดูแปลกไปหน่อยที่ก่อนแข่งเราอยู่อันดับท้ายของกลุ่ม แต่เมื่อคุณชนะจากนั้นคุณก็กระโดดไปเป็นจ่าฝูง มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าทุกทีมในกลุ่มศักยภาพไม่ต่างกัน เราเล่นได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในครึ่งแรก เป็นการเริ่มต้นที่รวดเร็วดุดัน นั่นคือทั้งหมดที่เราทำ และพวกเราก็มีความสุขมากๆที่ได้ทำแบบนั้น ในทุกเกมการทำประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมเป็นเรื่องสำคัญ และแม้ว่าคุณจะไม่สามารถทำได้ดีที่สุดในช่วงท้ายเกม ผมคิดว่าพวกเขาแพ้ เจ็ด จาก แปด เกมหลังสุดในลีก และเมื่อคุณได้ยินแบบนั้น คุณก็รู้ว่าพวกเขากำลังขาดความเชื่อมั่น การเริ่มเกมได้อย่างรวดเร็วเป็นเรื่องสำคัญมาก พอหลังจากนั้น สิบ นาทีคู่แข่งก็คิดว่าเราคือทีมที่ยากจะต่อกรด้วยในตอนนี้ แมดดิสันกล่าวทิ้งท้าย